Blitz Error Hello what's up bro สวัสดีทุกคนครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Blitz Error นะฮะ ในคลิปนี้ครับผมจะพาทุกคนครับไปสุ่ม 6,000 ทอง พร้อมกัน 2 ID นะครับ โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียวนะครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ณตอนนี้เลยนะครับผม นั่นก็คือทางลัดสู่ความสำเร็จนะครับในการสุ่มตามล่า 3,000 ทองนะครับ นี่ก็คือสูตรลับนะครับ การหาทองแบบรวดเร็วนะครับ พร้อมกันทีละ 2 ID เลยนะครับ โดยใช้มือถือแค่เครื่องเดียวเท่านั้นนะครับผม นะไม่ต้องมีเพื่อนก็ได้นะครับ มีแค่มือถือเครื่องเดียวกับตัวเราคนเดียวนะฮะ และเช่นเคยนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโตของช่องด้วยมือคุณเองครับ1ไลค์1การแชร์1การติดตามนะครับ เริ่มต้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปสร้างห้องนะครับผมนี่ฮะ กดสร้างห้องขึ้นมานะครับกับ ID แรกเลยนะครับผม หลังจากนั้นนะครับให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปตั้งค่านะครับที่คำว่าการตั้งค่าแมทนะครับเพื่อนๆ อย่าลืมเปลี่ยนการตั้งค่านะครับให้เป็นกด Golden Goal ด้วยนะครับผมนี่ครับเราเลือกแบบนี้นะครับ นี่ก็คือ ID แรกนะครับ ต่อไปนะครับให้เพื่อนๆไปค้นหานะครับชื่อห้องนะครับผมหมายเลขห้องนะครับ อีก ID หนึ่งนะครับที่เราแบ่งหน้าจอเอาไว้นะครับด้านล่างนะครับผม วิธีการนี้ก็คือการแบ่ง 2 หน้าจอนั่นเองนะครับ ทุกคนแล้วก็เข้า 2 ID พร้อมกันนะครับ เพื่อนๆก็ทำการนะฮะใส่เลขรหัสห้องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็เข้าไปตามปกติเลยนะครับ ทีนี้นะครับเราก็จะคล้ายๆนะครับ เรามีเพื่อนแล้วนะครับ แต่ว่าเรานะครับมีแค่เครื่องเดียวแล้วก็เล่นคนเดียวนะครับผม นี่ก็คือวิธีการนั่นเองนะครับผมสามารถนะครับ สุ่มได้พร้อมกันทีละ 2 ID นะครับผมเราจะไปตามล่า 3,000 ทองกันนะครับผมเอาละครับแล้วเราก็เข้าเกมตามปกติเลยนะครับผมเข้ามาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับผมนี่ฮะ เสียงก็จะประมาณแบบเสียงออกเอเลี่ยนหน่อยนะครับเพราะว่าเสียงมันดังพร้อมกัน
Hello, everybody, and welcome to today's match.
2 จอนะครับผมเสียงประมาณนี้ครับหลอนๆหน่อยนะฮะ
Milan against Manchester United.
นี่ครับลูกเดียวไปแล้วครับจังหวะนี้ปังโอ้โหนะครับซัดเข้าไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันครับว่าด่านแรกเราจะได้ของรางวัลเป็นอะไรบ้างนะครับนี่ฮะเท่านี้ก็ได้แล้วนะครับของรางวัลพร้อมกันทีละ2 ID เลยนะครับเป็นการประหยัดเวลาได้มากเลยนะทุกคนนะ บึ้มโอ้โหได้มา10เหรียญครับอีกฝั่งก็ได้เป็นกรวยนะครับผมได้มาเป็นรางวัลกรวยนะฮะ ทำแบบนี้ต่อไปซ้ำๆนะครับจนครบ15ด่านนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราตัดภาพไปที่ด่าน2เลยฮะ ได้เป็นอะไรฮะ ปั้ง โอ้โหนะฮะยังเกลืออยู่ครับผม ไปต่อครับที่ด่าน3ครับ จังหวะนี้ครับผมติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้โหนะครับได้รองเท้าคู่เลยนะครับผม นะครับไปกันต่อครับผม ได้เป็นอะไรฮะ บึ้มโอ้โหเกลือครับ มาดูครับที่ด่าน5ครับผมจังหวะนี้ได้เป็นอะไรครับผม ปังโอ้โหนะฮะได้30ทองทั้งคู่เลยนะครับผมเอาละครับไปกันต่อที่ด่านที่6ครับ ได้เป็นอะไรเอ่ยตัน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 โอ้โหนะครับได้กรวยมาอีกแล้วนะฮะ แล้วก็ 10,000 GP ฮะ มาดูกันด่านที่7ครับด่านสุดท้ายนะครับมาลุ้นกันครับว่าเราจะได้ฝั่งละ 3,000 ทองรวมเป็น 6,000 ทองหรือเปล่านะครับมาดูกันครับผม
Hello everybody and welcome to today's match. Milan against Manchester United.
เอาละครับอยู่ที่ว่าเราจะยิงได้เร็วขนาดไหนนะครับผม แล้วก็จะควบคุมยากนิดหนึ่งนะครับเวลาแบ่งหน้าจอครับจอมันเล็กลงนะครับผมคุมยากหน่อยนะครับ <laughs> แบ่งเป็น2หน้าจอจังหวะนี้ลีโอเนลเมสซี่ครับผมปังโอ้โหนะเรียบร้อยครับเข้าไปแล้วนะฮะทุกคน เอาละครับนาทีระทึกมาแล้วนะครับด่านที่7มาแล้วทุกคนมาดูกันว่าจะได้สัก 3,000 ทองหรือ 6,000 ทองครับผม ปังโอ้โหนะครับ50ครับ100ครับทุกคนเอาละครับนี่ก็คือวิธีการนะฮะ รับทองอย่างรวดเร็วนะครับประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะ ผมไม่ได้ทำให้ดูจนถึงด่าน15นะก็มาแชร์เทคนิคมาแชร์ทริคดีๆแล้วกันนะครับผมกับคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปลองสุ่มกันครับ100ทองนี้ว่าเราจะได้สลาตันหรือเปล่านะครับในแพ็คมี250ตัวนะครับ ฮะก็ไหนๆก็ได้100ทองนะครับผมเอาละ ก็ไปสุ่มกันนะครับมาดูกันว่าผมจะได้เป็นตัวไหนนะครับ อย่างไม่ได้เลยก็ขอเป็นกูลิตก็ได้นะฮะ จังหวะนี้ครับขอ1ตัวครับผม cancel 3ทีแล้วก็รับฟรีไป1ตัวครับผมบึ้ม บึ้ม มาสลาตันโอ้โหนะครับเป็นสลาตันพื้นแดงนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ วันนี้ก็หวังว่าคลิปจะมีประโยชน์นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับที่รับชมคลิปจนจบด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเจอกันใหม่ครับกับคลิปใหม่ที่ผมจะลงนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับผม ก็ก่อนจากกันไปนะครับคอมเมนต์หน่อยครับว่าเพื่อนๆหมดกันไปเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆสุ่มได้ 3,000 ทองบ้างหรือเปล่านะครับผมแล้วใครได้ 3,000 ทองแล้วนะครับไปลุ้นสลาตันได้อีกนะครับผมเรียกว่าเป็นดวงในดวงนะครับคนที่สุ่มได้ก็ยินดีด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม Hello what's up bro ไปก่อนนะจ๊ะ